กลับจากตลาดไทแล้วนะคะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็จะต้องไปจัดการกับปลาที่ซื้อมาค่ะ เพราะว่าเอาไว้นานเดี๋ยวจะเน่าก่อนนะคะ ปลาอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ปลาดุก ปลาดุกนะคะ อันนี้ปลาดุกที่เขาแล่เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นพวก อันนี้ปลาอะไรเนี่ย ปลาดาบยาว อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลา ปลานิล เยอะแยะไปหมดเนี่ย มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยในกะละมังเนี่ย เดี๋ยวจะเอาออกไปข้างนอกก่อนนะคะ อยู่ในรถก็มี อันนี้ก็จะเป็นดอกแค เป็นพริก พริกสามถุงเลยพี่น้อง พริกแดงนี่สามถุง อันนี้จะเป็นยายตุ๋ยซื้อไอ้เนี่ยพี่น้องจ้ะ กระเทียม กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง ดูของที่ยายตุ๋ยซื้อมา อันนี้ก็คือพวกของแห้งนะคะ เป็นพวกของแห้งแล้วก็พวกปลา พวกกุ้ง พวกอะไรต่างๆ ที่อยู่ในรถอยู่ข้างนอกนะคะ เห็นแม่ยายตุ๋ยบอกว่าจะเอาไปล้างอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่ามันเยอะ เอามาล้างข้างในไม่ไหวค่ะ เนี่ยคุณแม่ สิไปล้างไสบัดนี้ สิไปล้างไสบัดนี้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด ไปล้างปลาอยู่นอกติ
จะไปล้างนอก
ไปล้างนอกติ
เออ
หลายคักหลายแน่นี่แม่ เฮ็ดอยู่นี่บ่ได้ มันหลายคักโพด เดี๋ยวไปล้างนอกเนาะ อันนี้คือของแห้งเด้อพี่น้องนี่ เนี่ย ไปซื้อตลาดไท อุ้ย ของถืกหลายพี่น้องเลย ยายตุ๋ยละสะออนแฮง
เอาน้ำยามาล้าง
นี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งยายตุ๋ยไปเหมาปลาตลาดมา ทั้งเบิดเลยเด้นี่จ้ะนี่ ปลาอีหยังแน่นี่ ปลานิล ปลานิลพี่น้อง ปลานิล 22 โตพี่น้องจ้ะ ปลานิล ยายตุ๋ยเขาแล่เอาเป็น เอาตั้งแต่แบบ เอาข้างมันน่ะแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นปลาลากกล้วยเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
อันนี้ปลาลากกล้วย จักถุง มีสี่ถุงพุ้นเด้คุณแม่ ปลาลากกล้วย โอ้ หลายอย่างเลย เบิ่งดูนะพี่น้อง ใส่ถุงมือก่อนคุณแม่
โดดนั่นเลยไม่ได้
กรรไกรคุณแม่ปันกำปั้น ยุ่งอะไรเด้อคุณแม่ เดี๋ยวสิล้างปลาไส้ไว้ก่อนปลาไส้เขาไอ้นี่มาให้แล้ว ปลาไส้เขาเอา แหล่แพร่ผ้าหลังให้เรียบร้อยแล้ว เอาแม่ปลาไส้มีหอดไข่หน่อยๆนึงมีไข่นะ
เอา อะไรแล้วมึงจังใส่ไป
เอาเกลือใส่ก้อนเนาะแม่เนาะเอาเกลือล้างก่อนเนาะ
มัดก่อน
เอาเกลือล้างซะก่อน
ใส่เลย ใส่เลยใส่เลย
จะไปล้างเนาะ
ครับ
ปลาตัวนี้หน่อยก็มีไข่นะพี่น้องปลาไส้เขาเจ้าว่าเอาไปทอดกรอบๆนี่กินได้ทั้งกลางเลยว่าซั่นเขาเจ้าว่า เดี๋ยวเกลือก็ไปเอาเกลือมาอีกถุงนี้นะ
เปิดไปนี่
เปิดแล้ว เอาเกลือล้างก่อน
กระมังคือว่างมันนี่
เอากระมังน้ำมายกมาให้เนี่ย ต้องล้างขี้ผงมันออกดีๆก่อน
อันนี้เอาไปเขาซื้อก็ต้องไปอย่างนี้ปลาเนี่ย
ไข่ปลาเอาไปเข้าตู้ได้ไป
มันจะเอาไปเขาหาถุงไม้ก่อนนี่แหละ
มันสิมีปลานั่นอีกเด้อปลากลายพี่เอาขึ้นไปแล้วเนื้อปลากลาย
เอาแช่แข็งไว้เลย แช่แข็งไว้เลย
อยู่ในหันนะเบิ้งปลากลายเอาถุงล้างถุงก่อนเนี่ยมันสิไป
นั่งใส่กระมังนั่งเอามาไว้ใส่แน่ ปลาสดๆก็ได้ นั่นเลย
นี่ถุงนึง
เทแล้วนี่แหละ
ปลาลากกล้วยมี4ถุงถุงละ4กิโลถุงละ 5 กิโล
โอ้ยแต่เบิ่งมันกินปลานี่ให้มันจังไดนี่
จักหัวมัน
ให้มันเข้าไปเอง
จัก
จะประหลาดละ ปลานี่ออก
มีหลายอย่างเนาะ เนาะ โอ้ไม่ได้ถุงยังไง
เทเลย
ถุงละอันนี้ถุงละ5กิโลนี่ เอาไปตากใส่เนาะคุณแม่
ไปเกลือลงมาไปนี่
เกลือมีถุงเดียวเดี๋ยวจะให้บักหลามัน
อาจจะมีถุงเดียวจะได้ผู้ใดอยู่ใน รถถังแก๊สน่ะอยู่ทางในเปิดประตูรถ นี่ออกแล้วก็อยู่หั่นน่ะ
โอ้ นี่เด้กระมังคุณแม่
เอาปลาน้อยปลานี่ใส่นี่
เอาอีเบิร์ดเด้อ <laughs> เอาเบิร์ดไปทิ้งขยะเด้
นะ
เก็บปลาออกให้เบิร์ดได้เนี่ยมูนนี่นี่ปลานิ่นที่ปลาเสียมะเผานี่
เอาไว้หั่นแต่เพิ่นเฮ็ดปลาน้อยซะกัน
มีแต่ตัวมีแต่ใส่ใหญ่ใหญ่กว่านี้พี่น้องใส่ ตัวละกิโลกว่าอันนี้ยายตุ๋ยซื้อเอารุ่นอันนี้รุ่นนี้ โลละ63 บาทแต่ยายตุ๋ยซื้อรุ่นโลละ65สิตัวใหญ่กว่านี้ที่เอาให้เขาแหล่เป็นชิ้นพิเป็นชิ้นนะพี่น้อง ปลาดุกอันนี้ปลาดุกที่ นี่จะเป็นปลาดุกที่เขาแหล่แล้วนี่แม่ นี่อันนี้เป็นปลาดุกที่เขาแหล่แล้วแล้วจ้ะนี่ อันนี้ 2 กิโลนี่
เอามาว่างใส่น้ำแข็งนี่แหละมันบ่ได้เฮ็ดนี่มาว่างใส่น้ำแข็งนะ
2 กิโลนึง นี่น้ำแข็งพี่แม่พี่น้ำแข็งพี่
อย่ามา มีสิเออ วางใส่น้ำแข็งไว้ซะก่อน นั่งบนนั้นเอาน้ำปลาเอาน้ำมันนี่ไปเทพ
หด
ขุนเลย
หดไอ้คอมพอต
เอาไปทางหลังผมมันจะเทนี่มันจะเข้า
เอาไปใส่คอมพอตคุณแม่น่ะหดคอมพอต
แล้วเราไปเทใส่ทั้งกระมังไปใส่ใบ กระดาษนั่งเดียว
เดี๋ยวต้องล้างปลาไส้กัน อันนี้ใส่เกลือเหรอเด้อนี่เด้อมาเกลือแล้ว ล้างเกลือออก
ไปเอาปลาขอนมาโอ้เจ้ามันคักพี่น้อง
คักแท้ๆคักแท้ๆ
น้ำมาก ปลาขอน
ไปซื้อมายังกระดอกกระเดียเสียเนี่ย
ได้ปลาคัก
มักปลาเลยพี่น้องยายตุ๋ยไปเห็นปลาเราสะออน ไปเห็นปลาเราสะออน โอ้ย ทีหลังแล้วบ่ง่ายบ่ล่ะคุณแม่มาหลายแท้ ปลานิ่นยังบ่ทันได้ล้างพุ่นน่ะกองอีเล่อยู่พี่น้อง นี่ปลานิ่น
แต่มันบ่ได้อยู่ไกลก็สิว่าถ้าได้โบกจังซี่
อันนี้ปลาหยังนี่คุณแม่ โอ้ยก็เฮาก็ค่าตั้งแต่ไปนั่นอยู่เนาะอันนี้ปลาดุกนี่
ที่มันอะไรบ่ ไปดูเอาไปเทน้ำแข็งไว้ให้แล้วกัน
เบิ่งพี่น้องปลาดุก ปลาดุกปลาดุกมันบ่ทันตายเด้อคุณแม่ปลาดุกอ่ะ อันนี้ปลาดาบนี่
เอาแช่ลงล่าง
นี่ ยายตุ้ยว่าเสียมาเฮ็ดน้ำยาขนมพี่น้องนี่ เอามาทำน้ำยาขนม ปลาดาบ เอาใส่น้ำแข็งไว้ก่อนเด้อคุณแม่เด้อ
นะปานนี้นั่งสิมาเฮ็ดตากแดดนี่สิเฮ็ดหยังเนี่ย
ใส่ เฮ็ดจังไดล่ะเฮาเฮ็ดจังได
นั่งคิดว่าตั้งใจว่าสิเอามาเฮ็ดหยัง
เฮ็ดตากแดดไว้ล่ะเฮ็ดตากแดด เบิ่งมันเสียไปเทให้เบิ่ง
บอกว่าท่านเบิดปลาสิแข้งเอาปลา
พุ่นน่ะแม่ปลาโหลดอยู่ทางพุ่นบ่ทันได้ล้างเด้
อ้าว
ปลาโหลดเท่าใดจักถุง
นั่งเอามาจากถุงสันไว้บ่เห็นเบิดเวลาไปเอาไปเท เอากลับมา อันนี้ก็เอาไปเทในป่าคือเก่าเหรอ
บ่ทันได้ล้างนั่นดีโอ้โห
โอ้ย ขันเกียร์ล่างซะก่อน
ปานตลาดปลาได้พี่น้องวันนี้โอ้ย คักขนาด
ที่ด้านว่าเกียร์
ล้างออกตัวเนาะอันนี้ บ่ทันได้นั่น
ล่างก็เอากระมังน้ำนั่งออกกระมังใบนึงก็ใส่สันใบสีฟ้า
บ่ทันได้ลงจากรถติแม่
เอาล่ะจะล้างจะเฮ็ดเท่าไหร่มันสิบ่เข้าหยัง มันสิบ่ร้อน ล้างแล้วก็ลงมาใส่น้ำนี่ ให้แม่ได้ล้าง ล้างแล้วน่าก็ได้ใส่เกลือ
สิล้างเกลือ ล้างคาวมันออกก่อนเด้อพี่น้องอันนี้ จังว่าสิไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งสองรอบพุ่นละเนาะแม่เนาะ ล้างมันหายคาวก่อน ล้างให้มันหายคาวแล้วจังค่อยไปล้างน้ำสะอาดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอานี่ไปล้าง
นี่
อันนี้สิล้างเกลือก่อนนะพี่น้องเด้อ ล้างเกลือแล้วก็เสียไปล้างจักสองสามน้ำ ล้างเกลือให้มันหายคาวก่อนอันนี้เขาเรียกว่าปลารากกล้วยเด้อพี่น้อง ปลารากกล้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาเทใส่กระมังให้คุณยาย ล้างสัก3 รอบ อันนี้ก็จะเท ใส่เกลือ
นั่นน่ะล่ะเห็นบ่มันกับเทียบไปอีก <laughs> หอยมือหันตัวเนี่ยเต้น
ล้างเกลือให้เหม็นให้หายเหม็นคาว
รากกล้วย
แล้วก็ใส่เกลือไม่ต้องใส่เกลือเยอะนะแม่นะ
เออนั่งหมาตัวเอง
ไม่ต้องใส่เกลือเยอะไม่ทำให้เค็ม
นี่ปลารส
แม่บ่มาให้นั่งเฮ็ดเอาเอง
บ่ให้เค็มให้แบบ เดี๋ยวมันสิกินยากกินเค็ม
<laughs>
เพิ่นว่าปลาลากกล้วยมันแซ่บประสานคุณยายเพิ่นว่านะ
อืม
เวลาออกไปเอาดง
เดี๋ยวจะเอาเกลือ ล้างก่อนพี่น้อง
ล่างให้คันปลาแดกเนี่ย
บ่แม่นคั่นล้
<laughs> ตัวล่างข้าว
หัวนี่หัว
างข้าวออกก่อน
ฮะนี่ยังหัวกบ
หัว
มันมีหัวกบดิ <laughs> อ๋อ
ปลาเหนียวอ่อนตัวน้อยมัน
ปลานี่มี3 ถุง ปลารสมี3 ถุง
แต่รถสามถุงสี่ถุงสี่ถุงสี่เป็น
อันนี้ถุงที่3 อันนี้2
อ๋อ
ถุงนี่
อ๋อเหลือเฟือ
หรือเฟือจะไปตากตรงไหนแค่นั้นแหละ
เราไม่มีตากอืดปลารส
หนึ่งปลานิลเนี่ย2 ถุง นี่ก็ปลาดุกอันนี้ก็ปลานิล
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรปลาใส
ปลาทราย อันนี้ปลาดุกอันนี้ปลานิลสดปลานิลยังไม่ได้ ทำ ขี้ออก
มันใหญ่
แต่ปลานิลอันนั้นคือปลานิลที่เขา เอาขี้เอาเกล็ดออกเรียบร้อย
ปลาดุกตายแล้วยังไม่ตาย ดิ้นอยู่ นี่ละไล่นี่
นะ
นี่ไหม
หยิบอันนั้นหยิบอันนั้น
อันนี้ปลาหลาด
นี่
แบบประดาษ
ปลาหลาดปลาหลาดนี่ปลาหลาด
อ๋อนี่เหรอ ปลาหลาดปลาหลาด
อันนี้คือปลาหลดนี่
เอาย้อนบ่เข้าหมอจักเที่ยเนี่ยสองตน
อันนี้ปลาหลดปลาหลดกับปลาหลาดมันจะเหมือนกัน นี่ แต่ว่ามัน
ปลาหลาดปลาหลาดมันสิไล่ปลารถมันบ่ไล่
ปลาหลาดมันไล่
อืม
ปลาหลดปลาไล่หลกกับปลาแต่ปลาลากกล้วยสิเป็นตัวนี้น้อย
อืมเอาใส่ถัง
แล้วบอกอีเอ๋เอาถิ่มมันที่ใด มันนั่นก็ล้างอีกน้ำหนึงก็ไปใส่เกียร์ได้
ตากแดดเจไปไหนขึ้นมา
ตากแดด
ปลารสอันนี้
เอาสิตากแดดใส่มัน
อันนี้ปลาลากล้วย
ปลาลากกล้วย
อืม
และนี่ก็คือผลงานบางส่วนนะคะ ที่คุณยายตากปลาใส่กระด้งแล้วก็จะห้อยต่องแต่งเต็มราวไปหมดเลยค่ะ และตอนนี้ก็ต้องเฝ้านะคะ ไม่ให้มีแมลงวันมาตอม พอแห้งแล้วก็จะเก็บนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ